โอเค โอเคจู้กันเลย
โอเค โอเค
มันจะถึงได้สามตัวมันบ่ครับ
สามตัวล้วนๆเลย
สามตัวคือก็สามตัว
ออกแต่สามตัวเลย
ออกสามตัว
ตรงสามตัว
ไม่เตรียมครับคุณหมอ
ไผบอกสามตัวพ่อ
มันบอกสามตัวพุ่น
น้องภูผานั่นบ่
แม่น
อ๋อ
ห้า
สามหกหาเพิ่นเล่นบอกอ้อมทั้งหมู่บ้านเลยบ่
บอกเลยเหรอนะเจ้าขายเด็กอยู่หันก็
บ่
อันนั้นเจ้าก็ว่าโอ๊ยตัวเก่าจะไปซื้อหรอกเขาว่า
อืม
บ่
กวาดออกมาจะมาเว้ย
ว้ายเต็มเต็มสามตัวเลยเนาะ
สามตัว
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
เบิ่งในโทรศัพท์เบิ่งในโทรทัศน์ก็หน้าผมก็ขึ้นหน้าจอวงกลม
FC โทรมาบ่ล่ะ
ฮะ
คนทักบ่
โอ้ยคนถามตื้อๆขึ้นบ้านแจ้งเขาเจ้าก็ถามตื้อๆอยู่
ไปใส่
จะบอกเขาเจ้าเขียนให้เจ้า
เศร้าเนี่ยก็
ไปใส่พ่อปันดาราเดี๋ยวพ่อไปใส่คนกระถามมันบ่
เขาเจ้าถามว่า
มันบอกถือมันถือโอ้ยหลายงวด
บอกถึงจักงวดเหรอพ่อ
โอ้ย
น้องบอกมาจากหมวด
ฮะ
หลายงวดอยู่
อ๋อ
มีแต่ตรงสามตัว
ปัจจุบันก็เป็นเศร้าแล้วอยู่บ้านหนองโดนนั่นบอกมาอยู่นี่ก็จักตัวใดงวดแล้ว
โอ้นับบ่ถ้วนนับบ่ถ้วน
แต่ว่า น้ำมันถ้าเจ้าขายเด็กขายหยังมันก็เรียนไปบอก
ครับ
มันมันบ่
บางวางช่วงมันออกอันแปดสามสามเพิ่นแลนไปหันเพิ่นก็ได้ทั้งสามตัวทั้งสองตัว
อืม
สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสอง
คุณตากับคุณยายน้อง
ครับ
ภูผาเนาะ
ภูผา
นะครับ
คุณตาคุณยายน้องภูผา
อืม
เด็กมีเสียง
เด็กมี
พอดี
ครับ
FC ให้มาตามกันอย่างหลายนะครับ
เออ
สามตัวกับเขา
สามตัวกับเขาเลย
ผีแม่ยายมาบอกสามตัว
มันเด่น
สามตัวเลย
มันเด่นเนึกดิ
ค่ะ
มันก็เว้าภาษาเขมรมันก็เด่นของมันมันของมันมันสิเด่นอยู่แล้วเฮียนมันก็เด่นมันก็จม
ทองภาษาเขมรของเพิ่น
ค่ะ
ก็นอนฟังจอบ
น้องภูผานี่เกิดอยู่เกิดอยู่ลำดวนเลยบ่
จ้ะเกิดอยู่สุรินทร์
โอ้เกิดอยู่สุรินทร์
แม่นจ้ะ
อืม
เกิดแบบห่างกันจังเลยมื้อนี้ผมก็เลยเปียวมาเลี้ยงมา
น้องภูผาจักปีแล้วพ่อ
ไม่ฮ้อเลยห้าปี
ห้า
ห้าปี
แต่ว่าน้องเว้าเปลี่ยนเว้าคือผู้ใหญ่นี่
เออเก่ง
ซอก็ซอบ่ได้
เก่งเราเก่งนะพอเนาะ
ครับ
เป็นเว้าเขมรก็ได้
เว้าเขมร
มันทองเขมรจักมันจำมาแต่ไส
ถ้าเพิ่นสิไหว้พระ
เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ชวนผู้นี้ไปผู้นี้ไปเฮาไปสุรินทร์ไปรวบมันตายโลดเฮาคนว่า
เขมร
สิไปลบซอยซอยทหารบ่พ่อ
ช่วยทหาร
ไปซอยทหารน้องแม่น้องมันว่า
โอ้ยไปหาเฮ็ดว่ะ
งวดว่าหันน้องภูผาเพิ่นให้ตัวใดครับเพิ่นบอกตัวใดครับว่าบอกแลนบอกถึงเบิดบ้านนะครับ
สามหกห้า
สามหกหา
สามหกห้า
กับสองตัวพอบอกตัวไหนพ่อ
กับสองตัวหาหกหกหาก็บอกให้หนังนี่ฮะเจ้า
เพิ่นก็ว่าซื้อคนนั้นตัวเก่า
เขาเจ้าว่าตัวเก่า
เพิ่นเรียนไปเล่นเพิ่นก็บอก
บอก
คน
เออบอกคน
ผู้ใดอันซื้อเจ้าก็ว่าตัวเก่า
เขาเจ้าก็
ซื้อแล้วก็
ซื้ออยู่หันก็บอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็ว่าว่าเอ้ยตัวเก่าจะเป็นนั่นเหรออย่ามาลำดีลำได้บอกผู้ผามึง ว่ามันอยู่ซั่น
ตัวเก่า
โอเค โอเคอยู่ซั่น
อ่า
ก็ออกมาไว้จังว่าเงียบไว้
เวลาบอกเลขน้องที่ว่าจะได้ก็พอบอกแล้วเราก็เฮ็ดจะได้ก่อน
โอเคยกขึ้น
โอเค โอเค
มื้อนี้มื้อนี้น้องบ่อยู่เนาะ
แมน
น้องไปโรงเรียน
เดี๋ยวนี้แน่นอนของมันอยู่อย่างนี้ฟังทางเสียงมันเอฟซีก็นั่นมากแต่เนาะมันก็จมอยู่
หาเฮาได้
มันเห็นเงี้ยน้อย
เพิ่นก็ถามเนาะ
เนิกหกทุ่มพุ่นนอนจอบเบิ่งมันเอฟซีก็นั่นมาแท้สิซื้อเลขกันล่ะ
อยากบอกเลขอยากซื้อเลขเนาะ
อ้อ
เพิ่นอยากบอกแล้วเนาะ
สามสี่หนึ่งสามมันบอก
เพิ่นบอกเราบอก
บอกแล้ว
บอก
งวดนี้บ่พ่อ
แม่
เออมัน
งวดวันที่
สามสี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
กับอัน
กับอัน
สอง
สองหกเจ็ดเพิ่นบอก
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
นั่นน่ะ
เลขหกตัวแล้วตัวนี้
เป็นหกตัวเลยตัวนี้
สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
อืม
บอกรางวัลที่หนึ่งบนตัวนี้
มันบอกให้เขียนเลยดิ
แม่เขียนไว้เนี่ยแม่
เขียนเลยเนี่ย
เขียนไว้เด้อแม่เด้อหน่อย
สี่หนึ่งสามกับสองหกเจ็ด
จำเอา มันสิ
ผู้ใดมาบอกเพิ่นครับ
เออก็ยายนะ
เขียนเลย
เขียนเลย พิมพ์ลงพิมพ์เตรียมพิมพ์
ลง พิมพ์รีบรีบพิมพ์เลย FC
กับตัวเก่ามันก็ยันนะตัวตัวมันบอกกันมันเพิ่มขึ้นเลขเก่านะ
อ๋อ
ตัวเก่า
สามหกเก้านั่นบอก
สามหกเก้า
ตัวเก่ามันบ่อันนี้ แต่ว่าพ่อว่าให้กันไว้น้ำมันบ่ค่ะ
กัน กันไว้น้
เพราะว่าเลขมันมักมากจังสิบอก
ำเออ มันเคยเป็นขึ้นไปแต้มหนึงนี่นะมันก็มันก็
อืม
มันก็ได้กันบางอันมันก็บอกอยู่สามหกเก้า
ค่ะ
เอาขึ้นใส่แต้มหนึงเลยเพิ่นว่าเอาเก้าใส่เพิ่นว่า เอาก็ว่าเปลี่ยนไปดิ
โอ้วันนี้เนาะ
โอ้ยยอมมัน
เพิ่นเอาขึ้นแต้มหนึงเพิ่นว่าสิ
เอาขึ้นใส่เลยเอาเลขเก้าใส่เพราะว่า
ปานคนเล่นเป็นเลยเนาะ
โอ้แต่ว่ามันเอาหนังหนังสือมันมันสิเบิ่งในโทรศัพท์นี่มันสิเบิ่งหมดเลย
มันอยากหมด
มันรู้จักเบิด
อืม
เล็กน้อยฉลาดเนาะ
เด่น เออ
ค่ะ
มันเด่นเจมเด่นหยังได้เบิดเพราะว่ามันก็โทรมาอยู่ว่าบ่ให้เด่นเจมมันลงได้ลงเวทอันนั้น
บอกพ่อว่าล่ะว่าเลขตัวใดบอกพ่อเพิ่นบ่
บอกไปเสีย
บอก
บอกไปพ่อเขาก็ซื้อเขาก็ถืออยู่ถือดูน้ำลูกเขาดูอยู่อันเอาบอกแล้วก็
เขาก็ บ่ใครมักเด็กเขาก็ค่าเหตุการณ์เฮ็ดงานนะเฮ็ดงานบริษัทรถนะมันก็เลยบ่จักอันนั้นโทรมาหาลูกบ่ให้บอกหันว่าบ่ให้เล่นโทรศัพท์
คนที่บ้านก็บอกเอ่อครู
เออ
บอก
บอกคู่บอกอยู่
บอกคุณครูกับคนในหมู่บ้าน
แล้วมาก็มีแต่ไปบอกยายยายก็ถือคุ้งว่าเทละเศร้าบาท
ค่ะ
ครับผม
ยายมาหาหน้าบ้านนี่บอกครับ
เออยืน
ยืน
นี่
เพิ่นซื้อยายยังก็พอ
แม่ยายบัว
ไม่ยายบัวยายบัว
เออ
เพิ่นตายเพิ่นเสียชีวิตไปจักปีแล้ว
ปีกายนี่วะบ้านนี้ก็มานานนานตายรถส้น
ร้านแม่ยายบัวบ่
เออ ก็บอกกันบักอหยังก่อนนะ
ไอ้นี่
ก็เออก็มาหามึงนิ้วก็มาหาคือกัน
อ๋อเพิ่นว่าไอ้นิ้วไอ้นิ้วที่เพิ่นบอกให้ฟังนะนะ
เออ ไอ้นิ้ว เออ
คือน้องผู้ผานี่จะเป็นคนมีเส้นเนาะพ่อเนาะเพราะว่าไอ้แม่ยายบัวก็มาบอกสามโตแม่นบ่ค่ะ
เออแม่ยายบัวก็มาบอกเราก็แต่ง
ไอ้นิ้วก็มาบอกแม่นบ่ไอ้นิ้วที่ผู้อัน
มาบอก
อ่ะครับผมพ่ออ่ะย้ำตัวเลขของน้องผู้ผานะครับที่ได้เขียนแล้ว
ครับครับ
ตัวไหนตัวนั้นนะครับผม
น้องภูผา
ตัวมันจะบอกว่าหันแหม
ตัวเลข
สองบอกสี่
สี่หนึ่งสาม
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 ย้ำตัวเลข
มีสามชุด
น้องภูผา
อืมมีสามสิบบอกครับแสดงว่ามีคนมาบอกหลายคนจริง
อืม
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสาม
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
สี่หนึ่งสามสองหกเจ็ด
เวลามันมันบอกให้เขียนตัวนี้นะ
เพิ่นเพิ่น
เขียนไว้ได้เขียนไว้ได้พ่อเอ้ยมันว่า
สองหก
จะลืมเออเท่านั้นนะครับตัวนั้นเนี่ยตัว
เก้า
ตัวเก้า
ตัว
ตัวเก่าเอาตัวน้อย
เก้าสามหกเก้า
สามหกเก้านี่คือพ่อให้กันไว้แม่นบ่
กันแล้วมันย่ำอยู่มันก็บอกอยู่
ยันยันมันลอยมาซั่นบ่
เออ
เนี่ยมันลาออก
ก็มีเท่านั้นนะมันบ่ได้บอกหลายเด้
ทั้งเที่ยงบอกสองสามตัวโดด
สองตัวเพิ่นบอกอยู่
แล้วเท่านี้แหละบอกเท่านี้แหละมันก็บอก
แสดงว่าไปตัดเอามาครับเนาะ
ตัดเอา
เพิ่นให้วงกลมตัวนั้นนะครับเพิ่นให้เน้นตัวนั้น
ๆเพิ่นให้เน้นตัวใดพอ
เพิ่นเพิ่นบอกว่าให้เขียนตัวนี้บ่ครับ
นี่ทั้งอันนี่ละทั้งเทิงนี่เออ
สี่หนึ่งสามนี่
เออกับตัวนี้ละนี่ให้นิ่นเลยเอาน้องนักไว้ซุ่ม
หนักๆก็บอกครับพ่อ
เออ
ตัวใดเอาหนักๆพ่อ
นั่นนะ
สองหกเก้าเอาสองหกเจ็ดบ่
สองหกเจ็ดก็เป็น
บอกอยู่เนาะ
กับสี่
สี่หนึ่งสามนี่
เพิ่นบอกจำเมื่อพ่อ
เพิ่นบอก
เฮ้ยเมื่อคืนมันก็บอกอยู่ดิ
เพิ่นบอกเอาว่านนะ
เพิ่นสิบอกแต่ตัวเดียวๆเลยบ่พ่อ
แต่มันก็ย่ำอยู่ตรงสั่นมันก็บอกอยู่มันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนมันมีแต่บอกพ่อเขียนได้คนว่ามันก็เขียนหนังสือบ่เปลี่ยนเด็กหน่อยเนาะ
มันก็ไปนอน
มีแต่คุ้มให้แม่เขียนเขียนให้แน่แม่เขียนให้แน่เลย
อันนี้
นี่เราครับน้องผู้ผาบอกแบบ
ไป ไปโรงเรียนอยู่
นี้เลยแม่นบอก
เออ
แม่นบ่
ส่ง FC เพิ่นนะ
ตามนี้นะครับผม
จับตัว
FC
สี่อ่ะ
อ้าว
ทางพี่ก่อนเด้อพ่อเอ้ย
FC ที่รอคอย
น้องภูผา
ของน้อง
สี่หนึ่งสาม
ตามให้แล้ว
FC
สี่หนึ่งสาม
ได้มาแล้วนะครับ
สองหกเจ็ดส่วนตัวที่สามก็คือ เพิ่นว่าให้เอาตัวเก่าไปน้ำแน่เนาะ
อืม
สาม
ตัวเก่า
หกเก้า
มันก็บอก อยู่
แต่คนย้ำๆเน้นๆก็คือ 413
เออ
กับ 267ครับ
ครับครับครับ
คุณตาคุณยาย
รอคอยทั้งประเทศเลยได้พอเลี้ยงนี่
ยังสิบอกเพิ่นบอก
รอคอยทั้งประเทศเลย
น้องภูผานี่ส่วนมาก
น้องผู้ผานี่ร่างแห้ง
เพิ่นบอกนี่เพิ่นจะถึงได้ถักสามตัวมันบ่ครับ
สามตัวล้วนๆเลย
สามตัวคือก็สามตัว
ออกแต่สามตัวเลย
ออกสามตัว
ตรงๆสาม
เอามันออกว่ากันเลยยังกว่าแปดแปดสาม
โต๊ดกับตรง
อัน
โอ้ย
แปดหกสามก็ตรงๆเลยเด้อ
อืม
ที่สอบบอกสามตัว
ส่วนมากเพิ่นบอกคุณตากับคุณยาย
เออมันบอกมันบ่เลยอันผู้ใดสอบมันมันให้
นี่แหละ
อืม
อย่ามาสอบ
ครับ
คันคันมันบอกจังซี่
ครับ
ไปเขียนไว้มันก็โอเคพอพอก็เอามือมาจุกัน
อ๋อ
โอเค โอเค จุกันเลย
โอเค โอเค
น้องภูผาโอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับพ่อละครับ
โอเค
เออ
น้องภูผา
ถ้าบ่ถือก่อนทำเด้อโอเค
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ